ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึง ผู้คนอื่นนี้เขาจะว่าเราเลว หรือเขาจะว่าเราดีอย่างเงี้ย เราไม่ได้เลวไปอย่างที่ปากเขาพูด แล้วเราก็ไม่ได้ดีไปอย่างที่ปากเขาพูด เรานั้นจะดีจะเลวอย่างเงี้ย มันอยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าหากการกระทำเรามันดีอยู่แล้ว แล้วผู้อื่นเขามากล่าวว่าเราเป็นคนเลวอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เลวไปเป็นไปตามปากที่เขาพูด ถ้าหากการกระทำที่เรานี้มันเลวอยู่แล้ว แล้วผู้อื่นมาสรรเสริญว่าเราดี เราก็ไม่ได้ดีไปอย่างที่ปากเขาพูด เราจะดีจะเลวอย่างเงี้ย เราเนี่ยจะต้องตรวจสอบตัวเอง แล้วเราเนี่ยก็จะต้องให้รู้ตัวเองว่าในระหว่างวันนี้ เราทำดีอันไหนมากน้อยแค่ไหน เราทำอันไหนผิดมากแค่ไหน แล้วเรานี้จะเฝ้าสำรวมระวังต่อไป ถ้าอย่างนี้เราจะถือว่าอยู่เจริญในพระธรรมวินัยนี้ได้ จะคอยตรวจสอบตัวเอง แล้วก็คอยขัดเกลาจิตใจของตัวเอง ถ้าหากอย่างเงี้ยมันจะสามารถเจริญในพระธรรมวินัยนี้ได้ แต่ถ้าหากบางทีเรานี้พรรษามาก แล้วเรานี้ก็ไปติดกับลาภสักการะ ไปติดเหยื่อที่เขาเอามาหลอกล่อ แล้วเรานี้ก็คือเมาอยู่ในกับสิ่งเหล่านั้น แต่เบื้องหลังเรานี้เราเป็นคนเลว แม้ต่อหน้าเราอาจจะทำตัวเหมือนเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนเลว เราก็คือคนเลว มันไม่อาจดีไปได้ ที่เราได้เสวยผลบุญที่ว่าเขามาสรรเสริญยกยอนี้ มันก็เป็นไปเพราะบุญเก่าที่เราได้เคยทำไว้เท่านั้น บางครั้งเราอาจจะอยู่ข้างหลังก็ดี คนอื่นอาจจะไม่เห็นค่าไม่เห็นอะไรก็ดี แต่ถ้าเราเป็นคนดีใจเราเนี่ยมันจะยิ้มมันจะผ่องใส แล้วเราก็คงยังจะเป็นคนดีอยู่นั้น แม้คนอื่นจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ แต่ตัวเรานี้ก็จะเป็นพยานให้กับตัวเราเองได้ ผู้คนที่ยังมีกิเลสตัณหาอวิชชาอยู่อย่างเงี้ย บางครั้งก็ดี บางครั้งก็เลว บางครั้งก็เลว บางครั้งก็ดี มันไม่มีอะไรแน่นอนในผู้คนหนึ่งคนนี้มันสามารถออกได้ทุกหน้าเลย อยู่ที่ว่าถ้าหากเขาเฝ้าสำรวมระวังขัดเกลาจิตใจของตัวเองอยู่อย่างนี้ เขาก็จะมีสติคอยรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วเขาก็จะไม่สามารถถูกมารนี้ชักจูงได้ แต่ถ้าเขาพลั้งเผลอสติเมื่อไหร่ เขาไปเผลอยินดียินร้ายพอใจในสรรเสริญเขาไปพอใจในการยกยอแล้วเขาลืมเนื้อลืมตัวเขาก็จะถูกมารนี้ชักจูงไปแล้วเรานี่ก็จะต้อง ถูกมารนี้เขามัดไว้อยู่ล่ำไป ทั้งดีและทั้งเลวอย่างเงี้ย ในผู้คนหนึ่งคนนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย แต่การที่เรามีโอกาสได้บวชมาในคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระธรรมวินัยนี้แล้ว ให้เรานี้ทบทวนตัวเองวันแรกที่เราบวชเข้ามานี้ คำกล่าวที่เราขอบวชเราจะขอทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ใหม่ๆเนี่ยเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเรานี้ก็จะมีความสำรวมระวัง แต่พอต่อมาเนี่ย มันจะถูกมารเนี่ยเขาเอาเหยื่อมาหลอกล่อแล้วเราก็ไปเป็นปลาติดเบ็ด แล้วเราก็จะลืมคำที่เราขอกล่าวบวชใหม่ๆว่าเราจะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ถ้าหากว่าเรายังติดอยู่กับเหยื่อของโลกอยู่อย่างนี้เราจะไม่สามารถออกจากวัฏสงสารได้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีถ้าตราบใดเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็มีชิงทั้งดีชิงทั้งเลวเพราะมันยังมีอวิชชาอยู่ แม้เราเป็นพระอรหันต์แล้วอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็ได้บอกสาวกว่าเธอยังความไม่ประมาทกันให้ถึงพร้อมเถอะเพราะพระพุทธเจ้านี้อยู่ด้วยความไม่ประมาททุกลมหายใจเข้าแล้วก็ทุกลมหายใจออก แม้ระดับพระสาวกหลวงพ่อพระโมคคัลลานะที่ มากไปด้วยฤทธิเดชรองจากพระพุทธเจ้าเนี่ยยังถูกมารเนี่ยมาดลใจมาแทรกอยู่เป็นระยะระยะถ้าเผลอสติเมื่อไหร่ แม้พระพุทธเจ้านี้ก็คือมารนี่เขาก็จะมาหลอกล่อพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้านี้คือเป็นครูเป็นสัพพัญญูจะไม่มีอะไรที่จะมาหลอกล่อพระพุทธเจ้าได้ แต่พระพุทธเจ้าอยู่ด้วยความไม่ประมาททุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก แม้กระทั่งจะพระองค์จะพระนิพพานนี้พระพุทธองค์ก็ยังตรัสบอกกับสาวกว่าเธอทั้งหลายยังความไม่ประมาทกันให้ถึงพร้อมเถิด ถ้าหากว่าเราไม่ประมาทเราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนเราเป็นปุถุชนเราก็จะเป็นปุถุชนที่มีศีลแล้วถ้าเราเป็นปุถุชนที่มีศีลสมาธิมันก็จะตามมาแล้วเราจะสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ถ้าหากว่าเราไม่ติดอยู่กับเหยื่อของโลกแต่ถ้าหากว่าเราติดอยู่กับเหยื่อของโลกสังสารวัฏที่เราจะต้องเดินทางนี้มันหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้เลย มันจะเสียโอกาสที่เรามีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาในชาตินี้ที่มีโอกาสได้มาบวชแล้วอย่างนี้ วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญานี้ยังคงมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนด้วยความไม่ประมาทสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้กันมารุ่นสู่รุ่นตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีมากันรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง สำหรับผู้ที่ไม่ประมาทที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้าเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสารเนี่ยน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้วก็เตือนตนอยู่ทุกวันว่าลาภสักการะได้เกิดขึ้นแล้วหนอเราจะไม่หลงในลาภสักการะนี้หนอ สรรเสริญเกิดขึ้นแล้วหนอเราจะไม่หลงในสรรเสริญนี้หนอนินทามันได้เกิดขึ้นแล้วหนอเราจะไม่หลงในนินทานี้หนอ พระอริยสาวกของพระพุทธองค์ที่น้อมคำสอน ของพระพุทธองค์มาปฏิบัติใส่ตนคอยเฝ้าสำรวมดูจิตใจของตนของตนแล้วก็ได้เตือนตนอยู่ทุกๆวันทุกๆวันก็ยังคงจะสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งกันรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายแล้วก็จะสืบทอดพระพุทธศาสนาได้ แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเนี้ยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยพระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันจะต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้มันถึงจะถอดถอนความหลงได้มันถึงจะละนันทิได้มันถึงจะละความเพลิดเพลินได้ถ้าเป็นปุถุชนอย่างเงี้ยบางทีมีลาภสักการะเกิดก็หลงบางทีนินทามาก็เศร้าโศกเสียใจเพราะเขาไม่ได้ขัดเกลาจิตใจของตัวเองเขาจะถูกมารนี้ดึงไปให้หัวเราะบ้างดึงไปให้ร้องไห้บ้างเราก็จะถูกเขาผูกมัดไว้อยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าเราไปติดเหยื่อของโลก แต่ถ้าเราพิจารณาศีลของตนของตนเรามักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายทำอยู่ในตามพระธรรมวินัยที่พระองค์ได้แสดงไว้ดีแล้ว พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายตามสถานะของตนของตน ไม่ออกนอกกรอบ แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับเก็บกวาดวัด ดูแลเสนาอาสนะ แล้วก็เช็ดถู สิ่งไหนมันผุพังก็ซ่อมแซม เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดู เราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู เราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แล้วก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ แล้วก็ศึกษาพระไตรปิฎกตามสติกำลังของตน เราสร้างเหตุถูกอยู่เนี้ย เราไม่ส่งจิตออกไปกับอดีต ไปกับอนาคต เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เราสร้างเหตุถูกอยู่อย่างเงี้ย แต่ต่อไปเนี่ย มันจะไม่ส่งจิตออกไปนอก ต่อไปตัวอยู่ไหน ใจก็จะอยู่นั่น ตัวอยู่ไหน ใจมันก็อยู่นั่น แล้วต่อไปอย่างเงี้ย ศีลหยาบมันจะสมบูรณ์ กรรมบท10มันจะสมบูรณ์ สติมันจะตั้งมั่น สัมมาสมาธิมันจะเกิด ปัญญาที่มันผ่องใสเนี่ย มันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างนี้ ตามความเป็นจริงดังที่พระองค์ได้แสดงไว้ มันจะเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร มันจะเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มารเข้ามาผูกมัดไว้เนี่ย มันจะไม่สามารถมาผูกมัดเราได้อีกต่อไป เราอยู่กับโลก เราจะไม่หลงโลก เราอยู่กับสมมุติ เราจะไม่หลงสมมุติ เพราะเราละความเพลิดเพลินได้แล้ว เพราะเราถอดถอนอุปทานได้แล้ว เราสร้างเหตุถูกเนี้ย ใจเนี่ยมันจะเห็นโทษมีเท่าไหร่ คุณมีเท่าไหร่ แล้วมันจะถอนด้วยวิชาด้วยปัญญาที่เรามาเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดี ปานกลางก็ดี ละเอียดก็ดี ปราณีตก็ดี มันล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ ผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป สุขผ่านมา เดี๋ยวสุขก็จะผ่านไป ทุกข์ผ่านมา เดี๋ยวทุกข์ก็จะผ่านไป มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ ใจมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์8มันจะค่อยๆละความหลง ละความเพลิดเพลิน ละการเป็นนั่นเป็นนี่ ต่อไปมันจะค่อยๆวาง ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง เมื่อมันวางได้ถึงที่สุด มันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาแล้วเราก็อยู่กับโลกแล้วเราก็ไม่หลงโลกแล้วเราก็อยู่กับสมมุติแล้วเราก็ไม่หลงสมมุติร่างกายนี้จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรามันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลมมันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติมันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเราเขามันอิสระทั้งจากสุขทั้งจากทุกข์ แล้วมันก็จะอยู่ด้วยความไม่ประมาทยันกว่าจะหมดลมหายใจ ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นจะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ